หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
โอ้ยกลับหายใจไม่ออกโอ้ยทำอะไรเออนะทำอะไรก็คนว่ายน้ำไงอากาศร้อนๆอย่างนี้เนี่ยอยู่กลางทะเลทรายเงี้ยมันต้องเล่นน้ำนี่เนี่ยดีขนาดนี้มีว่าทะเลสาบแบบนี้มีแบบว่าทะเลทรายเนี่ยนะอะไรนะทะเลสาบทะเลทรายอ๋อผู้ผิดทะเลทรายอยู่กลางทะเลสาบเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาแล้วนะ ครับผมอะไรเนี่ยลุงโอ้กำลังเล่นน้ำสบายๆลุง เฮ้ยมานี่ฉันจ้างงานพวกแกเอง จ้างงานเหรอทำอะไรอ่ะนายไม่เห็นมือฉันได้ไงเพื่อนโอ้ เฮ้ยที่ขุดเพชรกับอะไรพวกกับอะไรจอบอีเตอร์มันก็ได้หมดแหละจะที่ขุดแล้วจะพวกก็แล้วแต่คนได้เลยนะแต่แล้วทำไมลุงพอดีว่าฉันจะต้องอยากจะทำแบบว่าเป็นบ้านใหญ่ๆแบบไซส์ยาวๆนะฮะ คือลุงจะสร้างบ้านลุงอ๋อใช่ก็เลยว่าจะให้พวกเธอมาสร้างฮะให้ผมมาสร้างบ้านเหรอไม่ใช่มาสร้างพื้นที่เรียบๆไง แล้วผมไม่ได้อะไรอะฮะ ก็ได้บ้านไงเธอคิดดูสิว่าถ้าเธอมีบ้านที่ทะเลทรายเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันต้องแจ่มใช่ไหมล่ะใช่เพื่อนบ้านทะเลทรายมันแจ่มๆนะ อากาศร้อนงี้บอกแจ่มๆนะโอ้ยแต่ทำไม่ทำอะ โอเคยังไม่ได้แต่ผมขอเงินแบบเบิ่มๆนะลุงฮะ ได้งั้นเอางี้ ทราย1 stack เท่ากับ1ทองโอเคไหมทราย1 stack เท่ากับ1ทองก็คือ1ชุดเหรออ๋อก็คิดดูดินะ1 stack 1ชุดถ้าเราทำได้12ชุดก็ได้12ทองคุ้มไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ต้องการอะไรลุงโอ้แบบกว้างๆนะกว้างๆเลยงั้นเหรอโอ้น่าจะแบบน่าจะยากอยู่โอเค เดี๋ยวซิให้คุณบ้างมี ที่ขุดเพชรกับพวกเพชรเหรอโอเคเลย โอ้ยขี้เกียจจังเลยขี้เกียจอะไรบ้าบออะไรฮะ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราเชิญดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าแต่ในบ้านใครอ่ะโอ้บ้านเหรอไม่รู้เหมือนกันน่ะมันเขาจะมาขุดทรายมั้งสงสัยเขาต้องการสร้างบ้านเหมือนละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนแต่ตั้งแต่เลยนายไปก่อนเลยเพื่อนทำไมต้องตู้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยนายเป็นพระเอกพระเอกอะไร โอเคก็ได้ฮึบโอเคดำน้ำไป เอาแล้วก็พื้นที่โล่งเลยเหรอโอ้กี่ชั้นสิวะเนี่ย หลุมต้องอุดไปเนี่ยหลุมต้องอุดนะอุดด้วยเหรอโอเค อันนี้ก็โล่งมากเดี๋ยวต้อง โอเคจะเริ่มจากที่เราเลย ที่เนี่ยโอ้โห แต่มันโล่งแบบเยอะมากเลยนะ ขุดทั้งชั้นไม่เสร็จโอ้แต่ว่า แต่ถ้าเป็นคนนี้ก็ไม่แน่โอเคแค่ยืนนิ่งก็ได้อยู่เนี่ย ว้าว นี่แหละขุดอย่างเงี้ยสบายสบายเอ้ย ขุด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 แต่ว่า มันน่าขุดเยอะเลยทำเป็นบ้านอ่ะโอ้บ้านอื่นก็แบบ บ้าบอสร้างบ้านทะเลทราย ใช่ใช่เลยก็แต่นั่นแหละโอ้ รูปปั้นใครมาสร้างอะไรทำแบบนี้ฮะ เฮ้ย จะโล่งทันนะ เอาละทำไปเลยนะมีเวลาให้ทำประมาณสัปดาห์1 สัปดาห์โอ้โห บ้าจริงๆเลย แต่ว่า ขุดไวมากเลยเนี่ยนี่จะพันโหขุดไปแค่ไม่กี่ stack ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหไม่คุ้มเลยอ่ะเอาจริงใช้ shovel เหล็กยังคุ้มกว่าเยอะเลยเอาจริงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่ายังแบบโอเคอยู่โอเคอยู่แต่ ถ้าพังไปทำไงดีวะเนี่ยอุดก็ต้องอุดอีกโอ้แล้วจะทำเรายาวๆเลยโอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดู เฮ้ย ใช้เวลาแค่ไหนวะเนี่ยเจ้าเอ้ย ไม่เสร็จวะเนี่ยนี่มันงานนรกจัดเลยโอ้โหกว่าจะ โล่งไงได้โอ้ย โอ้ยเจอพังอะเนี่ยเราเลืออุตส่าห์เต็มตัวโอ้โห เฮ้ยพอ เอาล่ะถึงเวลาเป็นกายแล้วเอ้ย ไอ้นูบไอ้นูบมาเปลี่ยนตัวให้ดีนูบมาเปลี่ยนตัวให้ดี โอ้ยทำงานดีเหมือนกันเนี่ย ดีอะไรลุงโหกว่าจะทำเสร็จลุงโหดิ ต้องขุดแย่ๆลุงไม่ไปช่วยลุงน่าทำเก่งมากนะไอ้มันก็เก่งกันนี่หว่าไม่ต้องพูดมากเลยนุ๊บไม่ต้องพูด ไม่ช่วยพอแถมยังพูดอย่างเงี้ย ไอ้ฉันช่วยนะช่วยอะไรอ่ะช่วยไปตัวประกอบให้ยืนไง ชมตัวประกอบโอ้ยโถ่เอ้ยเดี๋ยวมางานลุงมีที่ขุดไปนึง ไม่มีเอ้าแล้วผมไปทำไงลุงน่าใช้มือขุดก็ได้นะถือว่าเป็นการฝึก skill ฝึก skill อะไรโถไม่ยุ่งละเดี๋ยวมาลุงไปไหน มาลุงโถเฮ้ย อะไรครับเนี่ยฝึก skill อะไร ถ้าเอาทรายไปเป็นแบบว่าแร่น่าจะดีสุดโอ้ย นั่นบ้านใครอ่ะ ขอรบกวนหน่อยกันโอ้หลบแดดกันบ้านครับรถที่ขอรบกันเฮ้ยเจ้าเฮ้ย ใครนั่นน่ะฉันต้องถามแกว่ากลับเป็นใครฮะ ครับผม ขอเข้าได้ไหมครับผมได้ไหมได้ไหมเข้ามาทำไมฮะบ้านคนอื่นเขาอุ้ย โอ้เข้าได้ไหมลุงอ๋อโอเคมาว่ะ โอ้ สวัสดีครับผมโอ้โหอากาศนี่โอเคค่อนข้างเย็นเลยอ๋อ ขอพักกันนะลุง บ้านอื่นไม่ไปพักฮะอ๋อขอโทษลุงแล้วลุงเป็นใครลุง ฉันก็แค่ชายแก่คนที่อยู่แถวนี้แล้วเธอเป็นใครอะผมเหรอผมเป็นแรงงานทาสเบอร์หนึ่งครับที่ผมต้องนั่งขุดเนี่ย ลุงเห็นไหมลุงนะเห็นหน้าลุงผมต้องขุดไหมลุงโอ้เนาสารแย่เนี่ยฮะไปทำไงมั่งดูนะฮะพอดีว่าผม ไปรับงานทาสมายิงแย่บ้าเลยเข้าใจลุง เข้าใจก็โอเคแล้วเธอขุดมาขนาดไหนวะครึ่งวันแล้วลุงดูดิโอ้โหทรายเต็มตัวลุง โอ้น่าสงสารน่าสงสาร แล้วที่ขุดเธอจะพังใช่ไหมล่ะที่รู้ได้ไงอ่ะแน่นอนใช้งานอย่างนี้มันต้องไปพังแน่ๆเลย โหแต่ของลุงนี่เป็นแบบว่า shovel ไม้เนี่ยโห ลุงแล้วลุงอ๋อก็มาพักร้อนมานั่งขุดทรายมาตั้งปราสาททรายเล่นๆนะปราสาททราย <laughs> เนี่ยลุงเอางี้งั้นเดี๋ยวฉันขอจะแลกหนึ่งอย่างได้ไหมแลกอะไรอ่ะฉันขอแลกที่ขุดพวกเพชรของเธอได้ไหมอ่ะพวกเพชรของผมเหรอทำไมอ่ะ เอาไว้ว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอนะช่วยเหรอเฮ้ย จะดีลุงคือ มันเก่าแล้วจะพังนะลุงเออน่านะเอามาแต่นะโอเคป่ะ โอเคครับผมก็ได้ครับได้ครับ แล้วผมไม่ได้ลุงน่าถือว่าเป็นสะพายนะเอาอะเอาเข้ากล่องสิ ได้ครับผมไหนดูสิโห นี่เป็นพวกไอ้เนี่ย อะไรอ่ะก็โชเวลมันคืออะไรอ่ะผมขอได้นะ น่าและตาสบายเลยเป็นไงสีสวยไหมโหโคตรโคตรสวยอะลุงมันแล้วความหมายคือลุง มันก็เป็นพวกที่ฉันใช้มาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมานะเอามาล่ะ เอาเขาบอกผมแล้วความสามารถมันคืออะไรความสามารถก็อาจจะขุดดีขึ้นนะแต่ฉันเชื่อว่าเธอสามารถจะแบบว่าอัปเกรดให้มันแบบดีขึ้นได้นะ เอาอย่างนั้นเหรออัปเกรดคือหมายถึงยังไงอ่ะก็อาจจะแบบว่าขุดแต่ว่าแต่บางอย่างมากละมั้งถือว่าคุ้มทุนไงอ๋อ ได้ลุงผมจะขุดดูลุงเดี๋ยวดูลุงนะลุงจับตางั้นผมเนี่ยจะให้โล่งเลยลุงนะโอเคลุงได้เลยลุงลุงจะคอยดูนะเอาว่าสู้ๆนะหนุ่มเอ้ยขอบคุณครับลุงเดี๋ยวผมจะตอบแทนได้ลุงไม่เป็นไรนะโอ้ยที่ขุดใหม่ว้าวมันต้องมีอะไรแจ่มๆแน่ๆเลยมาเฮ้ย ไหนดูสิประสิทธิภาพเป็นไง เห็นกอข้างหน้าแล้วอยากจะขุดให้มันหมดเลย มาขุดดีกว่าแต่ที่พลังโอ้ พลังความสามารถเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรดรอปมาเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือผู้ที่สามารถที่จะขุดมาได้ของเฮ้ยบ้านะบ้านะ โอ้เพชรสองไม่เหรอเฮ้ยเกินไปเปล่าโอ้ โอ้ โห โอ้ย ขุดยางแบบโอ้โห เฮ้ยมันคุ้มยังคุ้มมันเนี่ยเฮ้ย โอ้ ใครจะไปนึกว่าเราสามารถขุดนี้ได้แร่ได้ของต่างโอ้โหโชคดีโชคดีมากได้เพชรเหรอโอ้โห บ้าไปแล้ว ขุดที่นี่วะบอกเลยโอ้ยเพชรอีก2 เม็ด เฮ้ย ดีเกินไปเปล่าโอ้ยอีกเม็ดโอ้โห โอ้ my god โอ้ โห แอปเปิลทองก็มีอะไรก็ไอ้ ทำไมมันต้องมีอะไรของข้าเนี่ยเอ๊ะโถ่เอ้ยกำลังขุดเป็นมันๆเลย เฮ้ยไงต้องอุดใช่ไหม อุดเลยกันอึ๊บโอเคปั๊บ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  โอเคขุดเลยจ้าโอ้โห เดี๋ยวสิมันจะมีเพชรอะไรอีกหรือเปล่าอ๋อที่นี่ก็มีโห มีทุกอย่างเลย โอ้ยรับรองว่าคนคนนี้นี่โคตรจะคุ้มโอ้ย บ้าหน้าพระเจ้าดิอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย ชื่อมันก็ดูออกแบบพระเจ้าจริงโหนี่มันการขุดอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้ยเพชรเยอะมาก โอ้โหว้าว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  โอ้ยเป็นทองเงี้ยเฮ้ย บ้าน่ะคุ้มเกินไปแล้ว คือเราแค่ขุดทรายไม่ได้เพชรได้อ่ะบ้า ไปแล้วโหนี่คือถ้าเกิดถ้าเรามาขุดเนี่ยเพื่อสร้างบ้านอะไรเงี้ยแล้วได้เพชรเงี้ย มันจะดีเกินไปแล้วนะเอาจริงนะดีไปแล้วอ่ะ โอ้ my god โอ้โห แค่เป็นทอง drop ก็คุ้มแล้วอ่ะเอาจริงคุ้มสุดๆแล้วอ่ะ โอ้แต่เป็นเพชร drop นี่ยิ่งคุ้มอีกมีแรงขุดเลยโอ้โห what ไอ้อะไรเอ้ยไอ้ไม่ว่าก็ drop ดาบก็ drop โอ้โห ว้าว นี่มันขุดหาสมบัติชัดๆเลยเนี่ยโอ้โหเสือพวกจากพระเจ้า หรือว่าลุงก็เป็นพระเจ้านะเอ้ยคิดพลาดนะ ลุงก็เป็นพระเจ้าไงแล้วพระเจ้าทำอะไรที่นี่นะ แต่เราไม่ที่ขุดก็ขุดไปโหยชอบโอ๊ยอะไร หนังสือโอ้อะไรครับเนี่ยมันสุ่มของทุกอย่างในโลกนี้เหรอโอ้ย สมแล้วเป็นที่ขุดของพระเจ้าจริงเลยโอ้ยมันต้องแบบ โอ้ my god เฮ้ยหมวกโอ้โห โว้โว้ บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วโอ้ยขุดเงียบ แถมไม่มีพังเลยนะ ไอ้ดีใจดีใจ โอ้ยขอบคุณครับลุงผมจะช่วยลุงแบบดีลุงโหผมจะให้อย่างนี้ลุงบอกเลยนะลุงบอกว่าแถวนี้มันแบบมันแบบว่ามันแบบขึ้นนะผมจะทำแบบมันเรียบเรียบเรียบเลยนะลุงนี่ลุงคอยดูลุงเฮ้ยสนุกแน่นอนสนุกแน่นอนหนู โอ้ โอ้โล่งโล่งโจ้งโห นี่เราขุดเองเนี่ยโอ้ยโล่งมากเลย โล่งเกินไปโล่งเกินไปโอ้โห แหมไม่ต้องพึ่งมือนูบเนี่ยโอ้โหแค่นี้ก็แจ่มวะเนี่ยเอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลยเจ้าพวกนี้แข็งแกร่งจริงเลยแต่ว่าโอ้โห แต่ไม่มีสายอ่ะทิ้งหมดเลยแต่ได้เพชรมาโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วบอกเลย โอ้ย เดี๋ยวมาขอบคุณคุณลุงก่อนคุณลุงครับขอบคุณครับคุณลุงที่ให้ผมนี่ขนาดนี้ผมต้องเอาคืนคุณลุงแล้วล่ะ คุณลุง คุณลุงอยู่ป่าคุณลุงโอ้ผมดีใจมากลุงที่ลุงให้นี่กับผมลุง ลุง ลุงลุงเอ้าลุงไม่อยู่อ่ะ ลุงอ้าว หายไปไหนอ่ะ เอ้า หายไปไหนอ่ะ โอเคงั้นเราจะแบ่งให้กับลุงดีกว่าน่าจะ ที่ขุดเรายังอยู่นี่เอ้ยพวกอะไรอยู่นี่หว่า อะไรอ่ะเฮ้ย นี่พวกอะไร มันเป็นตอนแรกไม่เห็นเลยแต่โอเคแบ่งก่อนแบ่งก่อน ผมแบ่งคุณลุงให้ลุงผมแบ่งเลยทีเดียวเนี่ยผมเดี๋ยวผมขุดได้มากกว่านี้ลุงนะ โอเคแบ่งให้ลุงดีกว่าโอเค แล้วไอ้นี่คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ Go God Shovel โอ้ อะไรเป็น shovel ใหม่เหรอ หรือว่าจะขุดอะไรอ่ะโอ้ย lucky บาน่ะ แล้วขุดดินเหรอเอ๊ะลองขุดดินนี่จะได้ของได้ไหมโอ้ย อะไรอ่ะ ถ้าขุดทรายได้แร่แล้วขุดดินได้อะไรอ่ะ ไอ้ โอ้ โอ้อะไรเนี่ยดาบ enchant อ่ะโอ้ ดีมากเลยโอ้โหเดี๋ยวนะถ้าเราโอ้โหแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้ โว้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  ถ้าขุดทรายคือได้แร่ถ้าขุดดินได้ของดีเหรอเฮ้ย นี่มันพระเจ้าจริงไหมเนี่ยลุงโอ้ โห อะไรอ่ะขอร้องดูคืออะไร โอ้โอ้เอาโหอะไรโยนน้ำเหรอเอ๊ะ เอ๊ะ โอเคฟ้าปะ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 โอ้ดินเหนียวปะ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 โอ้ย เฮ้ย That's good เฮ้ยดีมากดีมากดีมากโอ้โหแต่โอ้ยจอบแบบเฮ้ยไม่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  เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่โอ้ แต่บ้านอ่ะโห drop พวกของจะประมาณนั้นเหรอ เฮ้ยมันก็ดีเนี่ย drop ดอกดีอยู่แต่ว่าโอ้แต่ถ้าขุดกับนี่แล้วก็ทรายจะดีกว่าโอ้ย เอ้ยโอ้ขอโทษครับคุณลุงผมวันนี้โอเคผมทำสะอาดแล้วเนี่ยโอเคผมก็โอเค โอเคประมาณนี้ลุงนี่ลุงนี่ลุงผมนี่ลุงพอนะ โอ้ยลืมไปว่าเป็นบ้านลุงขุดซับเพลินเลยผมขอโทษครับลุงโอ้เตเดี๋ยวมันปล่อยมันหายนะ <laughs> โอ้ชอบมันคุณเจ้าเนี่ยเฮ้ย ถ้าเราขุดตรงนั้นหายที่แล้วก็ ไม่นึกเลยอุ้ยแต่ เอ็นใช่วีโอ้โหตัดไปแล้วใส่หมวกดีกว่าหมวกกันแดดมันไม่ใช่หมวกกันแดดเลยมันคือหมวกไม่พอหมดนี่หว่าเอ้ย นึกสภาพไม่ออกเลยครับแบบนี่คือความโชคดี infinity เหรอ ถ้าขุดคงไม่ได้แบบว่าเพชรแบบเยอะขึ้นหรอใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ขอดีนิดนึงเลยโอ้ยเอาละเราจะตั้งตัวเป็นนักขุดแล้วเมื่อกี้แล้วเข้าตัวโอ้ย เมื่อกี้นั่นแหลมเข้าตัว เอาละการตั้งตัวเองเป็นนักขุด นักขุดที่ดีสุดในโลกจะขุดได้หมดเลยเอ้ย แม่ เดี๋ยวนี้หนุ่มสมัยนี้ไฟแรงจริงเลยเนี่ยเฮ้ยของพระเจ้าฉันตกกระป๋องเลยสิเนี่ย เอาเรากลับไปคืนสวรรค์ดีกว่า